สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่โต๊ะข่าวท้องถิ่นทางราชธานีเคเบิลทีวีนะคะ ประจำวันที่ 29 สิงหาคม 2556 ค่ะ กับดิฉันทัศนีรัตนกูลและคุณวณิชยาปีพิมพ์ค่ะ
สำหรับข่าวเด่นประจำวันค่ะ จังหวัดอุบลราชธานี จัดงานสหกรณ์ไทยร่วมใจสู่อาเซียนประจำปี 2556 และสสจ.จังหวัดอุบลราชธานี จัดประชุมอปท.ร่วมใจ สร้างอุบลวิธีใหม่ใส่ใจสุขภาพ โรงเรียนนารีนุกูลค่ะ จัดพิธีมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนที่ขาดแคลนและด้อยโอกาสประจำปีการศึกษา 2556 ค่ะ
ติดตามทั้งหมดได้ในโต๊ะข่าวในวันนี้นะคะ และเช่นเคยเป็นประจำทุกวันกับการร่วมสนุกตอบคำถามรับบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เนวาดา2ที่นั่งด้วยกันนะคะ ส่วนคำถามในวันนี้ถามว่างานสหกรณ์ไทยร่วมใจสู่อาเซียน ประจำปี 2556 กำหนดจัดงานถึงวันที่เท่าใดนะคะ ข้อ 1 31 สิงหาคม 2556 ส่วนข้อ 2 วันที่ 1 กันยายน 2556 นะคะทราบคำตอบและโทรมาที่ 045265111 ค่ะ ของรางวัลบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เนวาดา 2 ที่นั่งด้วยกันนะคะ เริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีจัดงานสหกรณ์ไทยร่วมใจสู่อาเซียนประจำปี 2556 เพื่อเผยแพร่งานของขบวนการสหกรณ์ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายค่ะ เมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2556 เวลา 18 นาฬิกา ที่สนามหน้าศาลากลางหลังเก่า จังหวัดอุบลราชธานี นายสุทธินันท์บุญมี รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธีเปิดงาน สหกรณ์ไทยร่วมใจสู่อาเซียน ประจำปีงบประมาณ 2556 เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ในปี 2558 ตลอดจนการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ งานของขบวนการสหกรณ์ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายและยังเป็นโอกาสในการเชื่อมโยงธุรกิจให้กับขบวนการสหกรณ์กลุ่มเกษตรกร และกลุ่มอาชีพจากทั่วทุกภาคของประเทศ เป็นการสนับสนุนและส่งเสริมให้มีการรวมกลุ่มกันดำเนินการในระบบสหกรณ์ภายใต้อุดมการณ์คือการช่วยเหลือตนเอง และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกันคิดร่วมกันแก้ไขปัญหา และพัฒนาสินค้าผลิตภัณฑ์ เป็นการสร้างรายได้และสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนทำให้สามารถพึ่งตนเองได้ ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกรมส่งเสริมสหกรณ์ โดยสำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับขบวนการสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกร และเครือข่ายกลุ่มอาชีพ ในจังหวัดอุบลราชธานี ได้กำหนดจัดงานขึ้นในระหว่างวันที่ 28 สิงหาคม 2556 ถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2556 ซึ่งภายในกิจกรรมประกอบด้วยการจัดเสวนาในหัวข้อคุณได้อะไรจากการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน การแข่งขันตอบปัญหาเกี่ยวกับอาเซียน การแข่งขันประกวดภาพวาด การจัดนิทรรศการ วาระแห่งชาติด้านสหกรณ์ การจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าจากสมาชิกสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกร กลุ่มอาชีพสหกรณ์ และสินค้าโอท็อปจากทั่วประเทศ และประเทศเพื่อนบ้าน เช่น สปป.ลาว จำนวน 110 บูธ ประกอบด้วยสินค้าประเภทเสื้อผ้า เครื่องประดับ หัตถกรรม ของใช้ตกแต่งบ้าน อาหาร เครื่องดื่มสมุนไพร และผลิตภัณฑ์อื่น ๆ อีกมากมาย นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการแสดงบนเวที ได้แก่การแสดงศิลปะวัฒนธรรม 10 ชาติในอาเซียน การแสดงดนตรีคอนเสิร์ตในระหว่างเวลา 18 นาฬิกาถึง
สสจ.อุบลราชธานีจัดประชุมอปท.ร่วมใจสร้างอุบลวิถีใหม่ใส่ใจสุขภาพค่ะ เมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2556 ที่ห้องประชุมทับทิมสยาม 2 โรงแรมสุนีแกรนด์แอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ นายแพทย์สุรพรลอยหา นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธีเปิดประชุมอปท.ร่วมใจสร้างอุบลวิถีใหม่ใส่ใจสุขภาพเพื่อให้ทบทวนชี้แจงทำความเข้าใจหารือและขอความร่วมมือจากเทศบาลทุกแห่งด้านการดำเนินงานคุ้มครองผู้บริโภคโดยเฉพาะในเรื่องของการเฝ้าระวังคุณภาพน้ำจากตู้น้ำหยอดเหรียญการระบาดของเครื่องสำอางผิดกฎหมายในตลาดนัดและการรับรองมาตรฐานสถานประกอบการเพื่อสุขภาพซึ่งกำลังเป็นประเด็นที่สำคัญที่ต้องติดตามสถานการณ์และผู้บริโภคกำลังให้ความสนใจอยู่ในขณะนี้ซึ่งนายแพทย์สุรพรลอยหานายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีได้กล่าวต่อค่ะว่าการกระจายอำนาจให้แก่ท้องถิ่นถือเป็นยุทธศาสตร์ในการบริหารจัดการบ้านเมืองของรัฐในระบบประชาธิปไตยโดยมีเป้าหมายที่สำคัญคือการกระจายอำนาจตัดสินใจไปสู่ประชาชนในพื้นที่เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่เกิดจิตสำนึกในสิทธิและหน้าที่ ผ่านกระบวนการเรียนรู้ทางด้านการบริหารและการปกครองระดับท้องถิ่นที่มีความสอดคล้องกับวิถีชีวิตของตนเองดังนั้นค่ะการดำเนินงานด้านคุ้มครองผู้บริโภคด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพจึงจำเป็นต้องอาศัยการกระจายอำนาจไปยังท้องถิ่นเพื่อสนับสนุนให้ท้องถิ่นดำเนินการจัดการปัญหาภายในภารกิจคุ้มครองผู้บริโภคด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพ4ด้านคือด้านที่1การผลิตสื่อและเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ด้านผลิตภัณฑ์ 2. การส่งเสริมศักยภาพของผู้บริโภค 3. การสร้างและขยายเครือข่ายการมีส่วนร่วมในการคุ้มครองผู้บริโภค 4. การตรวจสอบติดตามคุ้มครองผู้บริโภคทั้งด้านของผลิตภัณฑ์อาหารยาและเครื่องมือแพทย์รวมไปถึงวัตถุอันตรายและเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานด้านบทบาทเชิงพัฒนาที่เกี่ยวข้องกับคุณภาพชีวิตการจัดการประชุมครั้งนี้ถือเป็นเวทีที่2ของหน่วยงานได้แก่หน่วยงานด้านสาธารณสุขและหน่วยงานท้องถิ่นได้พบปะหารือร่วมกันถึงแนวทางในการดำเนินงานร่วมกันซึ่งมีผู้เข้าร่วมประชุมทั้งหมด 186 คนโดยได้รับการสนับสนุนวิทยากรจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาศูนย์บริหารกฎหมายสาธารณสุขกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุของค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ขออภัยค่ะองค์การบริหารส่วนตำบลช่องเม็กและเทศบาลตำบลช่องเม็กค่ะ
โรงเรียนนารีนุกูลจังหวัดอุบลราชธานีจัดพิธีมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนที่ขาดแคลนและด้อยโอกาสประจำปีการศึกษา 2556 ค่ะ วันที่ 29 สิงหาคม 2556 เวลา 9 นาฬิกา นายประวิทย์หลักบุญ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 29 และมิสเตอร์เจมส์ไวท์ เอกอัครราชทูตออสเตรเลียประจำประเทศไทย เดินทางมาเป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนที่ขาดแคลนและด้อยโอกาสประจำปีการศึกษา 2556 ที่ห้องประชุมอาคารเกียรติสุรนนท์โรงเรียนนารีนุกูลจังหวัดอุบลราชธานี โรงเรียนนารีนุกูลโดยกลุ่มงานแนะแนวการศึกษาและกลุ่มงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนได้จัดทำโครงการการช่วยเหลือนักเรียนที่ขาดแคลนและด้อยโอกาสซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งของบริการจัดวางตัวบุคคลในการจัดกิจกรรมโดยได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนจากนารีนุกูลสมาคม สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนนารีนุกูลมูลนิธิช่วยเหลือนักเรียนโรงเรียนนารีนุกูลสหกรณ์ร้านค้านารีนุกูลคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนนารีนุกูลที่ได้เล็งเห็นความสำคัญของนักเรียนที่ขาดแคลนและด้อยโอกาสเพื่อให้คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอีกทั้งเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับนักเรียนอีกวิธีหนึ่งด้วย ในการให้ความช่วยเหลือได้จัดทุนการศึกษา4รูปแบบได้แก่ 1 ทุนมูลนิธิช่วยเหลือนักเรียนแยกเป็น2ทุนคือทุนยากจนเรียนดีความประพฤติดีทุนละ 3,000 บาทจำนวน7ทุนและทุนยากจนความประพฤติดีม.ต้นทุนละ 2,000 บาทและม.ปลายทุนละ 2,500 บาทจำนวน13ทุน 2 ทุนการศึกษาประเภทต่อเนื่องจำนวน43ทุน 3 ทุนการศึกษาประเภทระบุชื่อผู้รับจำนวน59ทุนและ 4 ทุนการศึกษาประเภทจัดสรรห้องละ2คนจำนวน182ทุนรวมทุกประเภทจำนวน304ทุนเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 695,000 บาท
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 4 จัดอบรมโครงการพัฒนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์ปีที่ 2 ค่ะ วันที่ 29 สิงหาคม 2556 เวลา 9 นาฬิกา ผู้สื่อข่าวรายงานที่โรงแรมบ้านสวนโฮเทลแอนด์กอล์ฟ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี นายศักดิ์นิพนธ์สว่างวงศ์รักษาการแทนผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 4 เป็นประธานเปิดโครงการอบรมการพัฒนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์ สพป อบ.4 ปีที่ 2 โดยมีผู้เข้าร่วมการอบรมจะประกอบด้วยครูผู้รับผิดชอบงานด้านประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนและบุคลากรที่มีหน้าที่ปฏิบัติประชาสัมพันธ์กลุ่มงานและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในงานประชาสัมพันธ์ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 4 จำนวน 150 คนเพื่อสร้างเครือข่ายประชาสัมพันธ์ร่วมกับกลุ่มงานภายในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถาบัน และสถานศึกษาในสังกัดให้เป็นรูปธรรมเป็นศูนย์กลางการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารหลายรูปแบบโดยเปิดโอกาสให้บุคคลหน่วยงานที่เกี่ยวข้องส่วนราชการอื่นรวมทั้งประชาชนมีส่วนร่วมในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข่าวสารและผลงานทางด้านการศึกษาอย่างต่อเนื่อง เป็นการเพิ่มช่องทางการสื่อสารข่าวสารเพื่อพัฒนาศักยภาพ และเพิ่มพูนทักษะการสื่อสารประชาสัมพันธ์ นายศักดิ์นิพนธ์สว่างวงกล่าวในที่ประชุมค่ะว่าการประชาสัมพันธ์เป็นนกลไกแห่งการชักนำความประทับใจ และภาพพจน์ที่ดีจากหน่วยงานองค์กร สถาบัน ไปสู่ประชาชนด้วยการบอกกล่าว ชี้แจง ให้ประชาชนได้รับทราบ และเกิดความรู้ความเข้าใจในหน่วยงาน ซึ่งการบอกกล่าวชี้แจง หมายความถึงว่าการชี้แจง เผยแพร่นโยบาย วัตถุประสงค์การดำเนินงานและกิจกรรม รวมทั้งผลงานต่างๆของหน่วยงาน ตลอดจนข่าวสารความเคลื่อนไหวของหน่วยงาน ให้กลุ่มประชาชนเป้าหมาย และประชาชนทั่วไปได้รับทราบ และรู้เห็นถึงกิจกรรมดังกล่าว ซึ่งนับว่าเป็นการปูพื้นฐานแห่งความเข้าใจให้แก่หน่วยงานทำให้หน่วยงานเป็นที่รู้จักเข้าใจ เลื่อมใสศรัทธาแก่ประชาชน รวมทั้งทำให้เกิดความรู้สึกเป็นไปในทางที่ดีต่อหน่วยงาน การประชาสัมพันธ์จึงมีบทบาทในการทำหน้าที่เชื่อมโยงความเข้าใจ ซึ่งก่อให้เกิดสัมพันธภาพที่ดีต่อกัน อันจะนำไปสู่ความร่วมมือในที่สุด และบรรลุถึงความเข้าใจร่วมกันค่ะ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเยี่ยมให้กำลังใจเยาวชนที่เข้าร่วมฝึกอบรมอาสาสมัครต้นแบบเอาชนะยาเสพติดอย่างยั่งยืนอำเภอเขมราฐรุ่นที่ 4 ค่ะ เมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2556 นายสุทธินันท์บุญมี รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ได้ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจแก่เยาวชนที่เข้าร่วมฝึกอบรม ในโครงการค่ายฝึกอบรมอาสาสมัครต้นแบบเอาชนะยาเสพติดอย่างยั่งยืน ประจำปี 2556 ที่ค่ายตำรวจตระเวนชายแดนที่ 27 อำเภอเขมราฐ ซึ่งอำเภอเขมราฐใช้เป็นสถานที่ฝึกอบรมตามโครงการดังกล่าว โดยมีเยาวชนจากตำบลเขมราฐ แก้งเหนือ หัวนา เจียด ขามป้อม นาแวง หนองผือ หนองสิม นกทารวม 39 คนเข้าร่วมฝึกอบรม ระหว่างวันที่ 2-30 สิงหาคม 2556 ซึ่งใช้หลักสูตรค่ายบำบัดผู้ติดยาเสพติด โรงพยาบาลธัญลักษณ์ที่สามารถสร้างเยาวชนให้กลับเป็นคนดีของสังคมได้ ในการฝึกอบรม นายสมมาตร สาเกต ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลนาว่า กล่าวว่าใช้หลักสูตรการดำเนินในค่ายบำบัดผู้ติดยาเสพติดของโรงพยาบาลธัญลักษณ์ กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข ระยะเวลา 8 คืน 9 วัน โดยมีวิทยากรจากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเขมราฐ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาว่า กองร้อยตชด227 สถานีตำรวจภูธรเขมราฐ และจากอำเภอเขมราฐ อำเภอเขมราฐได้ดำเนินการฝึกอบรมเยาวชน 4 รุ่นได้โดยรุ่นที่ 1 เมื่อวันที่ 21-29 กุมภาพันธ์ 2556 จำนวน 25 คน รุ่นที่ 2 เมื่อวันที่ 20-27 มิถุนายน 2556 จำนวน 113 คน รุ่นที่ 3 เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม ถึง 2 สิงหาคม 2556 จำนวน 48 คน และรุ่นที่ 4 ระหว่างวันที่ 22 ถึง 30 สิงหาคม 2556 จำนวน 39 คน รวมผู้ผ่านการฝึกอบรมทั้งหมด 225 คน ซึ่งสามารถสร้างพลังเยาวชนที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ให้กลับเป็นคนดีเป็นพลังสังคม ที่จะร่วมเอาชนะยาเสพติด และเป็นแบบอย่างให้แก่เยาวชนและประชาชนได้
ตำรวจอุบลราชธานีเปิดยุทธการสกัดไม้พยุงเพียง 6 ชั่วโมง จับได้ 21 ท่อนพร้อมผู้ต้องหาค่ะ วันที่ 27 สิงหาคม 2556 เวลา 16:30 น.พันตำรวจเอกชัยวัฒน์หัดกล้า ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเขมราฐอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยนายธวัชชัยลัดกลูดผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 7 สาขาอุบลราชธานี รับแจ้งจากสายลับว่าจะมีการลักลอบขนไม้พยุงมาจากต่างพื้นที่ เพื่อจะนำข้ามแม่น้ำโขงไปยังประเทศลาว จึงพร้อมด้วยทหาร กองกำลังสุรนารี หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขง ฝ่ายความมั่นคง ตำรวจสภ.เขมราฐ และตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ร่วมกันวางแผนเข้าจับกุมตามท่าน้ำเป้าหมายในเขตรับผิดชอบ พบรถยนต์ยี่ห้อนิสสันรุ่นฟอนเทียสีบอลหมายเลขทะเบียนบใบไม้คอควาย 5152 อำนาจเจริญ วิ่งผ่านเข้ามาในเขตหมู่บ้าน บุ้งขี้เหล็ก ตำบลนาแวง อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี จึงได้ไล่ติดตามทันที ที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงใกล้หมู่บ้าน เจ้าหน้าที่จึงได้กระจายกำลังเข้าตรวจค้น มีนายเดชาจอมหง อายุ 23 ปี อยู่บ้านเลขที่ 94 ซึ่งอยู่ในหมู่บ้านบุ้งขี้เหล็กเป็นคนขับ และมีนายทันนามสมมุติอายุ 17 ปีอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนั่งคู่มาด้วย ตรวจสอบค่ะพบไม้พยุงจำนวน 21 ท่อน วางอยู่ใต้ถุงผักกาดโดยมีผ้าใบคลุมทับเอาไว้ เจ้าหน้าที่จึงได้แจ้งข้อหา มีไม้ห่วงห้ามประเภทที่ 1 คือไม้พยุงไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต ให้ทราบเพื่อควบคุมตัวมาสอบสวนเบื้องต้นที่กองกำลังสุรนารีโดยในชั้นจับกุมผู้ต้องหารับว่ามีการว่าจ้างให้ขับรถนำไม้เหล่านี้มาจากหมู่บ้านแห่งหนึ่งในเขตอำเภอนาจรวยจังหวัดอุบลราชธานี แล้วให้นำมาส่งที่ท่าน้ำบ้านบุ้งขี้เหล็ก โดยพวกตนจะได้รับค่าจ้างเป็นจำนวนเงิน 7,000 บาท เจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวพร้อมของกลางส่งมอบให้กับพนักงานสอบสวนสภ.เขมราฐดำเนินคดีต่อไป
สสจ.อุบลราชธานีผนึกกำลังเทศบาลนะคะรุกแก้ไขปัญหาตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญที่ตกมาตรฐานค่ะบริการชนิดใหม่ที่อาจได้รับอันตรายเป็นของแถมค่ะ นายสุรพรลอยหานายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีเปิดเผยว่าปัจจุบันธุรกิจน้ำดื่มจากตู้หยอดเหรียญกำลังได้รับความนิยมและมีผู้ประกอบการหันมาทำธุรกิจดังกล่าวจำนวนมากและเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ผู้บริโภคใช้บริการตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญสำหรับบริโภคสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีกำลังเล็งเห็นปัญหาน้ำดื่มที่ไม่มีคุณภาพมาตรฐานเนื่องจากมีข่าวออกมาเป็นระยะว่าพบตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญมีคราบสกปรกหรือตั้งอยู่ในแหล่งน้ำที่ไม่สะอาดน้ำดื่มอาจมีการปนเปื้อนได้จากข้อมูลกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์มีการสำรวจสถานการณ์ความปลอดภัยของน้ำดื่มจากตู้หยอดเหรียญทั่วประเทศช่วงเดือนตุลาคม 2554 ถึงเดือนกันยายน 2555 โดยเก็บตัวอย่างน้ำตรวจวิเคราะห์จำนวน 2,025 ตัวอย่างพบว่าไม่ผ่านมาตรฐานตามที่กฎหมายกำหนด 790 ตัวอย่างในส่วนของจังหวัดอุบลราชธานีได้มีการสำรวจสถานการณ์ความปลอดภัยของน้ำดื่มจากตู้หยอดเหรียญโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ 10 อุบลราชธานีและหน่วยตรวจสอบเคลื่อนที่เพื่อความปลอดภัยด้านอาหารเขต 10 ลงพื้นที่สำรวจในเขตเทศบาล 4 แห่งช่วงเดือนมิถุนายน 2555 โดยเก็บตัวอย่างน้ำ 43 ตัวอย่างพบว่าไม่ผ่านมาตรฐาน 11 ตัวอย่างปัญหาส่วนใหญ่ขาดการดูแลบำรุงรักษาอาจส่งผลกระทบต่อผู้บริโภคในระยะยาวได้ ในปี 2556 ได้สำรวจในช่วงเดือนกรกฎาคม 2556 ที่ผ่านมาโดยเก็บตัวอย่างน้ำตรวจวิเคราะห์จำนวน 31 ตัวอย่างตรวจวิเคราะห์ด้วยชุดทดสอบเบื้องต้นได้แก่ทางกายภาพทางเคมีและทางจุลชีววิทยาพบว่าผ่านมาตรฐานทุกตัวอย่างถึงแม้ว่าข้อมูลผลตรวจจะผ่านมาตรฐานแต่เป็นข้อมูลสุ่มตรวจดังนั้นสถานการณ์เฝ้าระวังและมาตรฐานการดูแลรักษาคุณภาพตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญยังคงต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภค
ด้านประชาชนผู้บริโภคชาวจังหวัดอุบลราชธานีโวยไข่ไก่ราคาแพงค่ะฟองละ 4.50 บาทกระทบค่าครองชีพสูงมากค่ะ เมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2556 เวลา 10 นาฬิกาผู้สื่อข่าวรายงานค่ะว่าจากการสำรวจราคาไข่ไก่ในตลาดสดเทศบาลเมืองวารินชำราบและเทศบาลนครอุบลราชธานีพบว่าไข่ไก่ทุกขนาดได้ปรับราคาสูงขึ้นโดยเฉพาะไข่ไก่เบอร์ 0 มีราคาแพงถึงฟองละ 4.50 บาท ส่วนเบอร์ 1 ฟองละ 4.20 บาท เบอร์ 2 ฟองละ 4 บาท และเบอร์ 3 ค่ะ ฟองละ 3.80 บาท ทำให้ผลกระทบต่อประชาชนผู้บริโภคต้องแบกรับภาระค่าครองชีพที่เพิ่มมากขึ้น เนื่องจากไข่ไก่ถือเป็นอาหารหลักที่หลายครัวเรือนนำไปประกอบอาหาร นอกจากนี้ยังส่งผลกระทบต่อแม่ค้าขายปลีกในตลาดที่ต้องแบกรับภาระต้นทุนที่เพิ่มขึ้นในการรับซื้อไข่ไก่มาขายอีกด้วย โดยนางอุไรพรวงไพโรจน์อายุ 42 ปี แม่ค้าขายปลีกไข่ไก่ในตลาดสดเทศบาลเมืองวารินชำราบ ได้กล่าวว่าปกติจะรับไข่ไก่มาขายวันละ 160 แผง แต่หลังจากไข่ไก่ขึ้นราคาปัจจุบันต้องลดลงเหลือวันละประมาณ 80 แผง เนื่องจากไม่มีทุนเพียงพอ ประกอบกับผู้ประกอบการฟาร์มอ้างว่าสภาพอากาศแปรปรวนทำให้ไก่ออกไข่ได้น้อยลง จากกรณีดังกล่าวจึงขอร้องเรียนให้รัฐบาลเร่งหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาไข่แพง รวมถึงสินค้าข้าวของอื่นๆ ที่ได้มีการปรับราคาสูงขึ้นเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนโดยเฉพาะผู้มีรายได้น้อย
มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ ปลูกฝังนักศึกษาร่วมต่อต้านการคอร์รัปชันและขจัดคนโกงบัณฑิตไทยไม่โกงค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ตรีเนตรสารพงศ์รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานี เป็นประธานกล่าวเปิดงานโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษาบัณฑิตไทยไม่โกง โดยรับเกียรติจากนายขวัญพัฒน์สุทธิธรรมกิจ และนายสถาพรพงษ์พิพัฒน์วัฒนาร่วมเป็นวิทยากรณห้องประชุมพิบูลมังสาหารสำนักงานอธิการบดี โดยมีตัวแทนนักศึกษาทุกคณะเข้าร่วมจำนวนมาก เมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2556 สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาได้มีนโยบายให้สถาบันเครือข่ายเพื่อพัฒนาอุดมศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างดำเนินโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในสถานศึกษาบัณฑิตไทยไม่โกงทั้งนี้มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีโดยสำนักงานพัฒนานักศึกษาได้เล็งเห็นความสำคัญและปัญหาการทุจริตในปัจจุบันเป็นภัยร้ายแรงสำคัญทำลายความมั่นคงของชาติมหาวิทยาลัยดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลที่จะสร้างมาตรฐานด้านคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลด้วยการให้นักศึกษามีส่วนร่วมโดยมีการรณรงค์ประชาสัมพันธ์จัดการอบรมให้ความรู้และบรรยายพิเศษ ตลอดจนปลูกฝังจิตสำนึกและค่านิยมของสังคมให้ยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริตและถูกต้องเพื่อปลูกฝังจิตสำนึกและค่านิยมของสังคมให้ยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริตและถูกต้องชอบธรรมเป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพและสร้างประโยชน์ต่อสังคมไทยต่อไป
ช่วงนี้ค่ะมาติดตามราคาอาหารสดจากตลาดสดหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ มาเริ่มต้นกันที่ราคาเนื้อหมูค่ะเนื้อหมูสันในราคากิโลกรัมละ130 บาทหมูบดค่ะราคากิโลกรัมละ120 บาทเนื้อหมูสันนอกราคากิโลกรัมละ130 บาทราคาปลาปลานิลราคากิโลกรัมละ90 บาทปลาดุกราคากิโลกรัมละ50 บาทปลาช่อนราคากิโลกรัมละ120 บาทราคาไก่สดไก่สดทั้งตัวราคากิโลกรัมละ85 บาทเนื้ออกราคากิโลกรัมละ75 บาทปีกบนราคากิโลกรัมละ80 บาทน่องสะโพกไก่ราคากิโลกรัมละ75 บาทราคาไข่ไก่ไข่ไก่เบอร์0ราคาถาดละ128 บาทไข่ไก่เบอร์1ราคาถาดละ123 บาทไข่ไก่เบอร์2ราคาถาดละ118 บาทไข่ไก่เบอร์3ราคาถาดละ113 บาท มาต่อกันที่ราคาผักสดค่ะผักคะน้าราคากิโลกรัมละ25 บาทกะหล่ำปลีราคากิโลกรัมละ30 บาทกระเทียมราคากิโลกรัมละ40 บาทหอมแดงราคากิโลกรัมละ30 บาทค่ะ
ต่อกันที่สภาวะอากาศนะคะในช่วงของพยากรณ์อากาศค่ะพยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาวันนี้ถึงเวลา 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะคะภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะมีฝนฟ้าคะนองกระจายประมาณ40% ของพื้นที่อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 31-34 องศาเซลเซียสค่ะอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 22-25 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ 31 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ 25 องศาเซลเซียสค่ะวันนี้ที่หาดคูเดืออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:11 น.วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 5:44 น.ค่ะ
ช่วงนี้ค่ะไปติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ที่น่าสนใจกันค่ะ
เทศบาลนครอุบลราชธานีกำหนดจัดกิจกรรมถนนคนเดินครั้งที่ 2 ทุกวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์ เวลา 16 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาในระหว่างวันที่ 2 สิงหาคม 2556 ถึง 27 เมษายน 2557 ณ บริเวณถนนราชบุตรและถนนเลียบแม่น้ำมูล โดยมีการออกร้านจำหน่ายสินค้าพื้นเมือง สินค้าทำมือ ของที่ระลึก สินค้าหลากหลายประเภท พร้อมการออกร้านจำหน่ายอาหารอร่อยถูกหลักอนามัย จังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับสมาคมยกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทย ร่วมกันจัดการแข่งขัน EGAT ยกน้ำหนักเยาวชนนานาชาติครั้งที่ 6 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ประจำปี 2556 ขึ้น ในระหว่างวันที่ 14-18 ตุลาคม 2556 ณ หอประชุมศรีอัมพวัน โรงเรียนม่วง 30 อัมพวันวิทยา อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานี มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีโดยสาขาศิลปะการแสดง คณะศิลปศาสตร์ ขอเชิญผู้สนใจเข้ารับชมการแสดงละครเพลง ม่านนางรำเดอะมิวสิคอล เขาโครงเรื่องจากบทประพันธ์ของตรีวิทย์นฤดม โดยกลุ่มนักแสดงจากนักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ในวันที่ 4 กันยายน 2556 เปิดแสดง 2 รอบเวลา 13:30 น.และ 17:30 น.ชมฟรีณโรงละครคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี หอจดหมายเหตุแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติอุบลราชธานี ขอเชิญเครือข่ายผู้อ่านภาพจดหมายเหตุ และผู้สนใจเข้าร่วมประชุมสัมมนาแลกเปลี่ยนข้อมูลภาพเก่าในอดีต ในรูปแบบการประชุมสัมมนาเครือข่ายผู้อ่านภาพจดหมายเหตุ ในวันที่ 6 กันยายน 2556 เวลา 9 นาฬิกาถึง 16:30 น.ณ ห้องประชุมหอจดหมายเหตุแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติอุบลราชธานี
มาถึงช่วงเฉลยคำถามประจำวันค่ะกับคำถามที่ถามไปว่า งานสหกรณ์ไทยร่วมใจสู่อาเซียนประจำปี 2556 จัดขึ้นถึงวันที่เท่าใดค่ะคำตอบนะคะ ถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2556 สามารถติดตามรายชื่อผู้โชคดีได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ส่วนท้ายข่าววันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณโรงภาพยนตร์เนวาดาค่ะ และคุณผู้ชมก่อนออกจากบ้านนะคะ อย่าลืมตรวจเช็คสภาพการจราจรค่ะ บนถนนชยางกูลทั้ง 4 จุดนะคะ ผ่านทางกล้องวงจรปิด CCTV และสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลนะคะ ผ่านทาง www.guideubon.com ค่ะ และสามารถติดตามโต๊ะข่าวท้องถิ่นย้อนหลังนะคะ ผ่านทาง www.facebook/rtv001 ค่ะ ส่วนวันนี้หมดเวลาของโต๊ะข่าวท้องถิ่นแล้วนะคะ ทีมข่าวราชธานีเคเบิลทีวีรวมถึงเราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ